เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ
กูติดโควิด กูเป็นเกย์
อ๋อ
ฮะ
ติดโควิด
อ๋อโดนรีเมครีเมค
อะไรวะไอ้เหี้ย
ติดโควิดแล้วเป็นเกย์
คืออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮีย เดี๋ยวมา
ไอ้อันนี้กูงงกว่าคืออยู่ดีก็พูดไอ้เหี้ยกูติดโควิดกูเป็นเกย์ กูงงกับมึงว่ะ
พาร์ทคืออะไรวะ
กูไม่อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะพา
เอ้า
<laughs>
อ๋อคืออ๋อคือถ้า
ติดโควิดกูเป็นเกย์
ไม่คือถ้ากูติดโควิดเคยติดโควิดกูก็เป็นเกย์เหรอ
ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
แล้วกูเป็นละ
คน random เลยไอ้สัตว์เหี้ยอะไรไม่รู้
เอ้า
ไม่ได้อ่ะพาไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้เว้ยไม่
แล้วว่าคนเคยติดโควิดเป็นเกย์ใช่ป่ะ
เออ
ได้
แล้วคนเคยติดโควิดเป็นเกย์ใช่ไหม
ไม่ ใช่ใช่ติดโควิดแล้วเป็นเกย์
ขอเหตุผลหน่อยพาร์ททำไมอยู่ก็พูดวะ
แปลว่ากูเป็นเกย์ไอ้เหี้ยก็ว่า
เรียบร้อย
ไม่รู้
ทำไมกูหวั่นไหวกับพาร์ท
เรียบร้อยจริงพี่ม่อน
มัน ออกมาจากใจอ่ะ
ก็ว่าทำไมกูหวั่นไหวกับมึงพาร์ทไอ้เหี้ย
อุ้ย
ชัวร์แล้วกูเคยเป็นโควิดมาก่อนเนี่ย
เย้
วันเกย์
กูบอกแล้วเกย์